นิยายเสียงเรื่องสั้นเรื่อง หนุ่มบริการเจ้าเสน่ห์กับสาวใหญ่ขี้เหงา สวิงรักหมู่ สวัสดีค่ะ ดิฉันมีชื่อว่าอุ้มค่ะ ดิฉันเป็นสาวบ้านๆที่อยากจะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ และแน่นอนว่าการที่หาผัวรวยๆนั้น มันก็เป็นทางลัดทางเดียว ที่จะทำให้ดิฉันนั้นมีชีวิตที่สุขสบายได้ เมื่อดิฉันเรียนจบทางด้านบัญชีมาแล้ว ดิฉันก็เลยมาสมัครงานอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อดิฉันทำไปเรื่อยๆ ดิฉันก็ได้พบกับเสี่ยหมี เสี่ยหมีเอาเงินมาฝากบ่อยๆนะคะ เสี่ยหมีแกมีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง และแต่ละงานที่แกได้รับมานั้น มันก็จะเป็นงานใหญ่ๆ ระดับเงินล้านทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อเสี่ยหมีมาธนาคารบ่อยๆ เราก็มีเวลารู้จักกันมากขึ้น และเราก็ได้แลกเบอร์โทรกัน เอาไว้คุยกันนะคะ เราคุยกันได้ไม่นาน ดิฉันก็ตกลงปรงใจที่จะไปอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องแต่งงานกัน แรกๆแล้วที่ดิฉันเข้าไปอยู่ที่บ้านของเสี่ยหมี มันก็เป็นไปตามที่ดิฉันฝันเอาไว้ละค่ะ ดิฉันมีชีวิตที่สุขสบาย แถมยังได้เงินใช้อย่างไม่ขาดมือ เสี่ยหมีจะเป็นคนตามใจดิฉันตลอด แต่เนื่องด้วยเสี่ยหมีแกเป็นหมันนะคะ เราจึงไม่มีทายาทด้วยกัน แต่ดิฉันชอบแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเหงาๆกัน เราก็จะไม่เลือกสถานที่เลยค่ะ ตรงไหนก็ได้ของบ้าน ขอแค่เรามีความสุขเท่านั้น จนดิฉันเริ่มที่จะขาดมันไม่ได้แล้วค่ะ มันเป็นความสุขที่ดิฉันใฝ่หามานาน แต่แล้วเมื่อเราอยู่กันไปหลายๆปีเข้า เสี่ยหมีเริ่มจะรับงานต่างจังหวัดมากขึ้น แล้วก็ต้องจากบ้านไปหลายเดือน ดิฉันก็เลยบอกว่า พี่หมีคะ ก่อนที่พี่หมีจะไป เรามาหาอะไรทำกันก่อนไม่ได้เหรอคะ ฉันอยู่บ้านคนเดียวมันเหงานะคะ เสี่ยหมีกลับบอกว่า โทษทีนะครับที่รัก พอดีว่าช่วงนี้งานของพี่มันยุ่งไปหน่อยน่ะ คืนพี่มามัวเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ มันจะไม่ทันการเอานะสิ งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่อ่ะจะให้เงินอุ้มเอาไว้ก้อนหนึ่ง ในช่วงที่พี่ไม่อยู่ อุ้มอยากจะไปเที่ยวไหนก็ตามใจอุ้มเลย ก็แล้วกันนะ ดีไหมล่ะ ใจจริงๆดิฉันไม่อยากจะได้เงินก้อนนี้หรอกนะคะ แต่ดิฉันเข้าใจค่ะว่างานของเสี่ยหมีนั้นคงจะยุ่งจริงๆ เราก็เลยจุ๊บแก้มกันและกันนะคะ ก่อนที่เสี่ยหมีจะออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด ดิฉันก็เลยต้องอยู่บ้านเพียงคนเดียวแบบเหงาๆ ในทุกๆวัน ดิฉันจะอยู่แต่หน้าทีวี หรือไม่ก็หน้ามือถือเท่านั้นเอง เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนดี เมื่อดิฉันกำลังเล่นมือถืออยู่นั้น ก็จะมีเพจเพจหนึ่ง มันเด้งขึ้นมาแนะนำทาง Facebook ของดิฉันนะคะ เพจนั้นมีชื่อว่าความสุขของสาวใหญ่ ดิฉันรีบกดเข้าไปดู ก็พบว่าทางเพจจะโปรโมทสถานบันเทิงของผู้หญิงด้วยค่ะ ดิฉันเลื่อนดูไปเรื่อยๆ ก็อยากจะลองไปเที่ยวดูสักครั้งหนึ่ง ดิฉันก็เลยกดหาตำแหน่งของร้านเอาไว้ เมื่อถึงเวลาในช่วงกลางคืน ดิฉันก็เลยขับรถออกไปเที่ยวคนเดียวค่ะ ที่ร้านแห่งนี้มีคนมาเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็โดยส่วนมากจะมีแต่สาวใหญ่กันทั้งนั้น ดิฉันมองขึ้นไปบนเวที ก็พบว่ามีหนุ่มๆหล่อๆ เดินกันอยู่แบบว่าเต็มไปหมดเลยค่ะ และสาวๆที่มาเที่ยวต่างก็กรี๊ดกราดกันใหญ่ ดิฉันมองดูก็โอเคนะคะ หล่อๆทุกคนเลย พอหนุ่มๆเหล่านั้นลงมาจากด้านบนของเวที ก็จะมีหนุ่มนายแบบคนหนึ่ง เดินมาที่โต๊ะของดิฉัน สวัสดีครับพี่สาว พี่สาวมานั่งคนเดียวเหรอครับ อยากจะให้ผมนั่งเป็นเพื่อนไหมล่ะครับพี่สาว ดิฉันมองไปทางหนุ่มหล่อที่พูด แล้วก็บอกว่า อ๋อ พี่มาคนเดียวนะจ้า อยากนั่งก็นั่งเลย ถ้าอยากจะกินอะไรก็บอกนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง หนุ่มคนนั้นรีบลงมาทันที แล้วบอกว่า พี่สาวนี่ใจดีจังเลยนะครับ เจอหน้ากันครั้งแรกก็จะเลี้ยงผมละ เออ ผมมีชื่อว่าบอลนะครับ พี่สาวล่ะครับ ชื่ออะไรเหรอ ดิฉันก็เลยยกแก้วขึ้นมาดื่ม พี่มีชื่อว่าอุ้มน่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะบอล แต่ว่าทำงานที่นี่มานานยัง บอลก็เลยบอกว่า ก็พอสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับพี่อุ้ม เพราะว่าเงินมันดี ผมก็เลยอยากอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆ ว่าแต่พี่สาวสนใจจะไปเที่ยวกับผมไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะลดราคาให้เป็นพิเศษเลย ดิฉันพางยกแก้วขึ้นดื่ม แล้วก็มองด้วยหางตา แล้วก็บอกว่า แต่ว่าพี่ตั้งใจมาดื่มเท่านั้นเองบอล พี่ไม่ได้อยากมาทำอย่างอื่นหรอก พี่มีผัวแล้ว พี่แค่ต้องการเพื่อนนั่งดื่มเอง บอลก็เลยยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้กับดิฉัน หลังจากนั้นมาเราก็นั่งคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วบอลก็เดินออกไปรับแขกคนอื่นๆ แล้วก็หายไปเลยค่ะ จนพอวันต่อมาดิฉันก็มาเที่ยวที่นี่อีก แต่คืนนี้ดิฉันรู้สึกคิดถึงผัวมากๆ ดิฉันก็เลยสั่งเครื่องดื่มมาอย่างชุดใหญ่ๆเลย แล้วบอลก็เดินมาคุยด้วยเหมือนเดิม สวัสดีครับพี่อุ้ม พี่มาเที่ยวอีกแล้วเหรอครับ แล้วคืนนี้แฟนของพี่มาด้วยไหมล่ะครับ ดิฉันบอกว่า อ๋อ ผัวของพี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดน่ะ อีกหลายเดือนกว่าจะกลับมา ตอนนี้พี่ก็เลยต้องมานั่งดื่ม รอผัวกลับมาเท่านั้นเอง โอ้โห ตั้งหลายเดือนเหรอครับพี่อุ้ม แบบนี้พี่อุ้มคงจะเหงาแย่นะสิ ผมเข้าใจนะครับว่าคนเป็นผัวเป็นเมียกัน เขาจะต้องรอมีความสุขด้วยกัน ว่าแต่พี่อะรอไหวหรือเปล่าครับ ดิฉันก็เลยตอบว่า ไม่ไหวก็ต้องไหวละบอล ทำไงได้ล่ะ ผัวไม่อยู่ก็โคตรเหงาเลย ไม่มีคนเอาใจอยู่ข้างๆ มันเหมือนชีวิตขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง แค่นั้นแหละค่ะ บอลรีบขยับมาข้างๆดิฉันทันที แล้วก็ยกแก้วขึ้นมาก่อนจะดื่มมันไป และพูดว่า แล้วพี่สาวชอบคนเอาใจแบบไหนเหรอครับ ผมอยากจะรู้นะครับ ผมจะได้เอาไปใช้กับสาวๆรุ่นใหญ่ๆ แบบรุ่นพี่อุ้มบ้างน่ะ ดิฉันก็เลยนึกๆแล้วบอกว่า ก็แบบว่าทำให้พี่มีความสุขได้ ทำให้พี่เป็นคนพิเศษของเขาน่ะ และทำให้พี่ได้ทุกอย่าง โดยที่พี่ไม่ต้องทำเลย พี่ชอบแบบเนี้ย บอลก็เลยยิ้มที่มุมปาก เข้าทางเลย แล้วบอกว่า ที่พี่อุ้มพูดมาน่ะ ผมทำได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าพี่ไม่ว่าอะไร ผมจะสาธิตให้ดู เผื่อว่าบางอย่างผัวของพี่อุ้มอาจจะไม่เคยทำให้ก็ได้ ดิฉันก็รีบมองบอลทันทีแล้วบอกว่า มันมีมากกว่าที่ผัวของพี่ทำให้พี่อีกเหรอบอล บอลอย่าทำให้พี่อ่ะต้องไขว้เขวสิ พี่ยิ่งเหงาๆอยู่ด้วย บอลก็เลยหัวเราะและบอกว่า มีอีกเยอะครับพี่อุ้ม พี่อุ้มสนใจจะทดลองก่อนก็ได้นะ ครั้งแรกน่ะ ผมไม่คิดเงินหรอกครับ แต่ถ้าพี่อุ้มติดใจแล้ว ครั้งต่อไปค่อยว่ากันนะครับ โอเคไหมล่ะครับพี่อุ้ม เมื่อบอลพูดแล้วก็ยื่นข้อเสนอตรงนี้มา มันทำให้ดิฉันรู้สึกสองจิตสองใจขึ้นมาซะอย่างนั้น ว่าจะเอายังไงดี แต่ผัวของดิฉันกว่าจะกลับมา มันก็นานมากโห ด้วยความเมาของดิฉันก็เลยยอมตกลงกับบอลไป พอหลังจากที่ร้านปิด ดิฉันกับบอลก็ไปโรงแรมด้วยกัน จนพอรุ่งเช้า ดิฉันเริ่มจะหลงรักผู้ชายอย่างบอลแล้วสิ มันทำให้ดิฉันติดใจมากๆ แล้วก็มาเที่ยวที่ร้านนี้ทุกๆคืนเลย แรกๆบอลก็คนเดียวล่ะค่ะ พอหลังๆเลเวลมันเริ่มมากขึ้น จากหนึ่งก็เป็นสองแล้วก็มีสามตามมา สามตาม